คณะสงฆ์วัดพุทธนอร์ดไรน์เวสท์ฟาเลนได้รับกิจนิมนต์ที่ร้านไทยมาสซาจเมืองคราเนนบวร์ก ประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โดยมีกัลยาณมิตรนารินยา ทองกันทม ได้เชิญชวนเพื่อนกัลยาณมิตรมาสั่งสมบุญร่วมกัน เมื่อคณะสงฆ์เดินทางมาถึง ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวทักทาย และแนะนำการฝึกฝนตนเองด้วยการทำทาน รักษาศีล และนั่งสมาธิ จากนั้นนะคะ ท่านเจ้าภาพได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้นำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล และได้เจริญพระพุทธมนต์ ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรนารินยาทองกันทม เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายเป็นภาษาบาลี และกัลยาณมิตรกันตินันนำกล่าวคำถวายเป็นภาษาไทย พร้อมกันนี้เจ้าภาพและตัวแทนสาธุชน ก็ได้น้อมนำภัตตาหารถวายแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ จากนั้นค่ะพระอาจารย์ได้นำปฏิบัติธรรมเป็นภาษาเยอรมัน พร้อมทั้งได้แสดงธรรมเรื่องบุญอยู่เบื้องหลังของความสุขและความสำเร็จ การเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ก็ด้วยมีบุญ อันมีธรรมของมนุษย์คือมีศีลห้า นอกจากนี้พระอาจารย์ก็ได้มอบของที่ระลึกให้แก่ทุกท่าน เพื่อเอาไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ